นายหน้ายังจำเป็นอีกเหรอ จะบอกนะว่ายุคนี้มันคือความท้าทายค่ะ ในยุคที่แบบลูกค้า หรือแม้กระทั่งนายทุนหรือผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้หมด ใช้สื่อตัวกลางกันหมดแล้วนายหน้ายังจำเป็นอีกเหรอ อย่าค่ะ มาดูเคสนี้ก่อน นี่เลยให้ภาพเล่าเรื่อง วันนี้มารับค่าคอมทั้งหมด เกือบ 2 ล้าน อันนี้ค่าคอมอาชีพนายหน้านะคะ ถามว่านายหน้าจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จแล้วยังอยู่ได้นะ แพรรินต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าวันนี้คุณเป็นแค่ไปรษณีย์ส่งข้อมูลให้กับลูกค้าเป็น messenger คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จแบบนี้ได้แน่นอน แต่นายหน้าถ้าคุณทำให้มันเป็นวิชาชีพ มีคุณค่า คุณย่อมสามารถประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ คุณค่าที่ว่าคืออะไร คือการ support ในสิ่งที่ลูกค้าไม่สามารถทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตลาดนะคะ การยิง ad การเป็นที่ปรึกษาสินเชื่อนะคะ การสำรวจการช่วยลูกค้าประเมินราคา ถ้าคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยมันคือวิชาชีพ คุณถึงจะได้เงินค่ะ ดังนั้นแล้วอาชีพนายหน้าทุกวันนี้นะคะ ไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อน คู่แข่งก็เยอะขึ้น แต่ถ้าคุณมีวิชาชีพ ถ้าคุณมีความรู้เงินรางวัลคือผลรางวัลของความสำเร็จแบบเคสนี้ค่ะ วันนี้ก็เลยมารับค่าคอมทั้งหมดเกือบ 2 ล้านนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากประสบความสำเร็จแบบแพรรินแบบนี้นะคะ อย่าลืมรีบเรียนคอร์สออนไลน์นายหน้านะคะ ตอนนี้มีให้เรียน 3 คอร์ส เรียนได้เต็มๆ แล้วก็ดูได้ตลอดชีพ แถมถ้าเกิดเรียนไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าแบบติดขัดอะไรสามารถสอบถามกันได้ด้วย ค่าเรียนหลักหมื่นนะคะ แต่ว่าค่าความรู้หลักล้าน อันนี้เอามาอวดของจริงกันให้ดู นี่ไม่ใช่เคสแรกนะ นี่เป็น 10 เคสแล้วนะ รีบเรียนค่ะ เพราะว่าเราจะได้รีบรวย แล้วเจอกัน โปรโมชั่นสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ไปขอโปรโมชั่นจากแอดมินได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีส่วนลดเพิ่มให้ ทักเข้ามาค่ะ รีบเรียนแล้วจะได้รีบรวยค่ะ
Wow.